นิทานเรื่องเจ้าหญิงนิทรา เจ้าหญิงที่โดนคำสาปของแม่มดจนต้องหลับใหลไปเป็นระยะเวลานานกว่าหนึ่งร้อยปี เมื่อตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าโลกนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาฟังพร้อมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยค่ะ นานมาแล้วในฝรั่งเศส มีพระราชาและราชินีอาศัยอยู่ด้วยกันในเมืองแห่งหนึ่ง ราชินีทรงให้กำเนิดเจ้าหญิงตัวน้อยที่แสนน่ารัก เสียงระฆังดังก้องไปทั่วแผ่นดินด้วยความปิติยินดีที่ราชินีได้ประสูติองค์หญิงตัวน้อย พระราชาได้เชิญเหล่านางฟ้าทั้งหมดในราชอาณาจักรมาร่วมงานเลี้ยงตั้งชื่อให้กับเจ้าหญิงตัวน้อย ในงานเลี้ยงนี้ จาน ชาม ถูกทำมาจากเครื่องเงินและทำมาจากทองคำบริสุทธิ์ ได้รับการจัดเตรียมเป็นอย่างดีต่อหน้าแขกทุกท่านที่มาเยี่ยม หลังจากที่ทุกคนต่างสนุกสนานเฮฮาในงานเลี้ยงนี้ ทันใดนั้นก็มีสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ปรากฏตัวขึ้น นั่นก็คือ มาเลฟิเซนต์ ซึ่งเป็นนางฟ้าที่จากไปเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน และไม่เคยมีใครได้พบเห็นเธออีก แต่วันนี้เธอกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งต่อหน้าทุกคนในงานเลี้ยง เมื่อพระราชาและราชินีได้เห็นเช่นนั้น จึงได้รีบเข้าไปต้อนรับแขกอย่างรวดเร็ว แต่ทว่ามาเลฟิเซนต์ไม่ได้เป็นแขกที่ถูกรับเชิญมาในงานเลี้ยง นั่นทำให้จานและเครื่องเงินที่เตรียมไว้ไม่เพียงพอสำหรับเธอ เมื่อเห็นเช่นนั้น มาเลฟิเซนต์เธอก็รู้สึกโกรธมากที่เธอไม่ได้เป็นหนึ่งในแขกที่ถูกรับเชิญมาในงานเลี้ยงนี้ ในไม่ช้าก็ถึงเวลาที่นางฟ้าแต่ละคนจะอวยพรให้กับธิดาน้อย เมื่อถึงตาของมาเลฟิเซนต์ เธอก็ยืนขึ้นและชี้นิ้วไปที่ธิดาน้อยที่กำลังนอนหลับใหลอยู่ในเปล แล้วพูดว่า ฉันขอประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเด็กคนนี้เมื่ออายุครบ สิบหก ปี จะถูกแกนหมุนของวงล้อที่หมุนอยู่แทงที่นิ้วของเธอ และเธอจะต้องหลับใหลไปชั่วนิรันดร์กาล เมื่อพูดจบ มาเลฟิเซนต์ก็ได้หายตัวไปทันที ทุกคนในงานเลี้ยงเมื่อได้ยินเช่นนั้นต่างก็ตกอกตกใจ สิ่งนี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับพระราชาและพระราชินีไม่น้อยเลยทีเดียว พระราชาได้หันไปพูดกับนางฟ้าองค์สุดท้ายที่เธอยังไม่ได้อวยพรให้กับเทพธิดาน้อย โดยขอให้นางฟ้าอวยพรแก้คำสาปให้กับธิดาน้อย แต่นางฟ้าได้แต่ส่ายหัวและพูดว่า นั่นเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าข้าสามารถที่จะบรรเทาคำสาปได้ องค์หญิงน้อยที่ต้องคำสาปของมาเลฟิเซนต์ เธอจะต้องหลับใหล และฉันจะทำให้เธอตื่นขึ้นมาในอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า เมื่อพูดจบ นางฟ้าก็ได้ประทานพรให้กับองค์หญิงตัวน้อย และได้นำตัวองค์หญิงตัวน้อยไปอยู่ในการดูแลของนางฟ้าพี่เลี้ยงทั้งสาม นางฟ้าพี่เลี้ยงได้เลี้ยงดูองค์หญิงน้อยอยู่ในกระท่อมลึกกลางป่า เพื่อให้มั่นใจว่าองค์หญิงน้อยปลอดภัยจากคำสาปของมาเลฟิเซนต์ก่อนที่เธอจะอายุครบ สิบหก ปี นางฟ้าพี่เลี้ยงคนหนึ่งได้ตั้งชื่อให้กับองค์หญิงน้อยว่า ออโรรา ออโรราเติบโตขึ้นมาในสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จักนอกจากนางฟ้าพี่เลี้ยงทั้งสามเท่านั้น เธอมีเพื่อนเป็นสัตว์ป่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นนก กวาง กระแต กระต่าย ต่างก็แวะเวียนมาทักทายและเล่นกับออโรราเป็นประจำแทบทุกวัน ในเย็นวันนั้น ออโรราก็ได้เดินกลับบ้านกระท่อมกลางป่าตามปกติที่ทุกวันเธอจะออกไปเล่นข้างนอก และในตอนเย็นก็จะกลับเข้ามาที่กระท่อมกลางป่า แต่เธอกลับต้องตกใจเมื่อพบว่าภายในกระท่อมนั้นเต็มไปด้วยอาหารและของกินมากมาย ทั้งยังมีนางฟ้าพี่เลี้ยงทั้งสามยืนรอออโรราอยู่ด้วย เธอจึงได้ถามกับนางฟ้าพี่เลี้ยงว่า นี่คืออะไร วันนี้เป็นวันอะไร ทำไมถึงได้พิเศษนัก นางฟ้าพี่เลี้ยงคนหนึ่งได้ตอบกับออโรราว่าวันนี้เป็นวันที่ออโรราอายุครบ สิบหก ปี และในวันพรุ่งนี้ออโรราก็จะต้องเดินทางกลับไปยังปราสาทเพื่อที่จะแต่งงาน ออโรราเมื่อได้ยินเช่นนั้นเธอก็ตกใจและถามกับพี่เลี้ยงนางฟ้าไปว่า แต่งงานเหรอ ฉันไม่อยากแต่งงานหรอกนะ ฉันยังไม่รู้เลยว่าเจ้าชายคนนั้นเป็นใคร ทำไมจะต้องให้ฉันแต่งงานกับคนที่ไม่เคยได้รู้จัก ไม่เคยได้พบหน้ากันด้วย ออโรราพูดไปด้วยและร้องไห้ไปด้วย เธอบอกว่าถ้าจะต้องให้เธอแต่งงานกับชายที่ไม่เคยรู้จัก เธอจะยอมต้องคำสาปของมาเลฟิเซนต์และหลับใหลไปเป็นเวลาหนึ่งร้อยปีซะยังจะดีกว่า ด้วยความเสียใจที่จะถูกจับแต่งงาน ออโรราวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึกพร้อมร้องไห้ไปด้วย ออโรราวิ่งไปไกลจนพบกับถนน และเธอก็ได้พบกับรถม้าของชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่กำลังมุ่งหน้าตรงเข้ามาที่เธอ ชายแปลกหน้าคนนั้นได้กระโดดลงจากรถม้าและได้พูดกับออโรราว่า เธอโอเคหรือเปล่า ไม่ต้องตกใจ มีอะไรให้ฉันช่วยเหลือไหม ออโรราได้บอกกับชายหนุ่มแปลกหน้าตรงหน้าของเธอว่า เธอกำลังตามหาแกลนหมุนวงล้อ คุณพอจะรู้จักสิ่งนี้หรือไม่ เมื่อชายตรงหน้าได้ยินเช่นนั้น เขาก็ได้บอกกับออโรราว่า ข้าเคยได้ยินและเคยรู้จักว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งเป็นปราสาทร้าง และที่นั่นมีแกลนหมุนวงล้อตั้งอยู่ ซึ่งปราสาทร้างแห่งนั้นก็ไม่ได้ไกลจากที่นี่เลย แต่ว่าเธอจะตามหาแกลนหมุนวงล้อนั่นไปทำอะไรหรอ ชายแปลกหน้าได้ถามกับออโรรา ออโรราไม่ได้ตอบอะไร และบอกกับชายแปลกหน้าว่า คุณช่วยพาฉันไปที่หอคอยปราสาทนั่นได้หรือไม่ ซึ่งออโรราไม่รู้เลยว่าชายแปลกหน้าที่กำลังยืนคุยกับเธออยู่นั้นก็คือองค์ชายที่กำลังจะเดินทางไปยังปราสาทของเธอเพื่อที่จะสู่ขอออโรราแต่งงาน เจ้าชายเมื่อเห็นออโรราร้องขอเขาแบบนั้น เขาจึงยอมพาออโรราไปที่ปราสาทร้างแห่งนั้น เมื่อไปถึงปราสาทร้าง ออโรราได้กล่าวขอบคุณกับเจ้าชายที่มาส่งเธอ ออโรราได้เดินเข้าไปในปราสาทร้าง และในนั้นเธอก็ได้พบกับแกลนหมุนวงล้อที่วางตั้งอยู่ ด้านในนั้นมืดมากและมองแทบจะไม่เห็นอะไร แต่ออโรราก็รู้ว่าที่นี่มีแกลนหมุนวงล้อตั้งอยู่ เธอรีบตรงไปที่แกลนหมุนวงล้อนั่นทันที เพื่อหลีกเลี่ยงจากการแต่งงาน ออโรราได้ยื่นมือของเธอไปจับที่แกลนหมุนวงล้อนั่น ทำให้เข็มที่อยู่บนแกลนหมุนวงล้อปักไปที่นิ้วของออโรราและเลือดของเธอก็ไหลลงสู่พื้น ทันใดนั้นทุกอย่างก็เริ่มมืดลง ผู้คนในปราสาทรวมถึงนางฟ้าและองค์ชายที่ยืนรออยู่ด้านนอก ทุกคนต่างหลับใหลในทันที รวมไปถึงออโรราด้วยเช่นกัน ระยะเวลาได้ผ่านล่วงเลยไปกว่าหนึ่งร้อยปี ออโรราก็ได้ตื่นขึ้นในช่วงพริบตาของเธอ แล้วคนอื่นๆในปราสาทก็ได้ตื่นขึ้นเช่นกัน แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาต้องตกใจก็คือ หลายสิ่งหลายอย่างรอบตัวของพวกเขานั้นได้เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ออโรราได้เดินออกมานอกปราสาทและได้พบกับเจ้าชายที่กำลังยืนงงๆอยู่ ทั้งสองพากันเดินจับมือไปดูรอบๆว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ได้พบกับสิ่งประหลาดมากมายที่พวกเขาไม่เคยพบเห็นมาก่อน เช่น รางรถไฟ ถนน ไฟฟ้า และบ้านเมืองอีกมากมาย นั่นทำให้ออโรราและเจ้าชายต่างก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก พวกเขาได้ออกเดินไปสำรวจโลกกว้างด้วยกัน ก็จบลงไปแล้วสำหรับนิทานเรื่องเจ้าหญิงนิทรา เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนิทานเรื่องนี้กันนะคะ ถ้าอยากจะฟังนิทานเรื่องไหนแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ หากมีข้อติชมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ